รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมส่งเสริม ห้า อาชีพฟื้นเศรษฐกิจชุมชน นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าได้สั่งการให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมให้ความสำคัญกับการกระจายรายได้สู่ชุมชน เนื่องจากปัญหาการกระจุกตัวของแหล่งงานใหญ่ที่มีไม่กี่จุดในประเทศทำให้ชุมชนหลายแห่งเกิดการว่างงานส่งผลให้การหมุนเวียนของเม็ดเงินกระจายตัวได้ไม่อย่างทั่วถึงค่ะจะต้องมีการผลักดันความรู้ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนตลอดจนเกิดผลิตภัณฑ์และงานบริการที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตในแต่ละพื้นที่ค่ะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้พัฒนาความรู้ให้กับประชาชนในชุมชนต่างๆผ่านโครงการนักส่งเสริมอาชีพดีพร้อมใน ห้า อาชีพหมวดหลักๆได้แก่การแปรรูปอาหารการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรการตัดเย็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของใช้ของตกแต่งและงานบริการค่ะซึ่งผู้เข้าอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพได้จริงโครงการนี้ยังเป็นเส้นทางการสร้าง เอส เอ็ม อี รายใหม่ก่อให้เกิดทั้งการจ้างงานช่วยตอบโจทย์ผู้บริโภคในปัจจุบันที่มีความต้องการและพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะการอบรมจะมีการถ่ายทอดความรู้ผ่านวิทยากรศูนย์ดีพร้อมเซ็นเตอร์ สิบสาม พื้นที่ทั่วประเทศโดย หก เดือนแรกปีนี้จะปั้นนักส่งเสริมอาชีพดีพร้อมได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย คนสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้ หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ